พรรคการเมืองต่างๆด่ากันไปด่ากันมานะ ปรากฏว่ามันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็หมั่นไส้ พรรคส้ม นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงเหมือนกันนะครับพรรคส้มนี่ก็ท่านก็สร้างศัตรูไว้เยอะเหลือเกินนะนะพวกมึงนี่นะ ผมว่ามันน่าจะต่อให้ได้ชนะครั้งหน้าก็ยากอีกแหละส้มนะ นะเพราะว่า เพราะว่ามันศัตรูมันเยอะเกินไปนะครับหลายคนก็ออกมาด่าออกมาโจมตีออกมาถามทุกคนถามตรงกันก็คือพรรคส้มไปไหน นะ พรรคส้มไปไหนที่ปากใต้นี่หลายที่เหมือนกันนะพรรคส้มก็ได้เห็นไหม โอเคว่าที่หาดใหญ่อาจจะไม่ได้ที่สงขลาอาจจะไม่ได้สสส้มนะนะแต่ว่าถัดไปนั่นมันก็บ้านของไอ้รอมฎอนปันจอ นะนั่นก็สสพรรคส้มเหมือนกันนะครับถัดจากสงขลาไปนั่นน่ะมันก็ ปัตตานียะลานะครับนราธิวาสแล้วพี่น้องครับมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแถวนั้นน่ะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนี่เขาก็ถามกันว่าสสส้มไปไหนทำไมไม่มีใครไปช่วย นะฮะ ก็ปรากฏว่าก็ด่ากันไปด่ากันมา ก็ปรากฏว่าเขาก็ถามหาคุณไอซ์ กลายเป็นยายไอซ์หรือว่าถ้าไม่ใช่คุณไอซ์ก็ขออภัยด้วยนะแต่ปรากฏว่าก็มีด้อมส้มออกมาบอกว่า เอาจะให้พรรคส้มไปช่วยยังไงก็คนหาดใหญ่เขาไม่เลือกพรรคส้ม <laughs> นะก็มาบอกอีกนะครับจะไปให้จะให้ไปช่วยยังไงทำไมไม่ไปถามประชาธิปัตย์เล่าพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละเขากาให้เพราะฉะนั้นน่ะคนหาดใหญ่ไม่ได้กาพรรคส้มพวกกูจะไปช่วยทำไม เอา พูดอย่างนี้เนี่ยไม่ดีนะครับนะครับเวลาแบบนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีใครมาแบ่งเขาแบ่งเรานะ ประชาชนน่ะเขาจะเลือกใครเขาก็คือคนไทย นะเงินเดือนที่คุณได้นั่นน่ะคุณรู้ได้ยังไงว่ามันไม่ใช่ภาษีมาจากเงินคนคนหาดใหญ่อ่ะ ไอ้พรรคส้มทั้งหลาย นะมึงคิดว่าเฉพาะคนที่กามึงสิบสี่ล้านนั่นแหละที่จ่ายภาษีมึงอ่ะนะมันก็คือเงินคนไทยทุกคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นเงินที่พวกมึงใช้อยู่น่ะรู้ได้ยังไงมันไม่ใช่เงินคนหาดใหญ่อ่ะนะเพราะฉะนั้นมึงเข้าไปแล้วมึงต้องทำงานให้ประเทศไทยทั้งประเทศมันไม่ใช่ว่ามึงจะทำงานให้เฉพาะใครที่กาพรรคส้ม นะเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดคำนี้เด็ดขาดนะครับ นะครับเพราะว่าคุณอาสาเข้าไปทำงานให้ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรับใช้คนไทยทุกคน ไม่ว่าเขาจะเลือกคุณหรือไม่ยังไงคุณก็ต้องไปรับใช้เขาทั้งประเทศนะจะภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้ภาคไหนมึงก็ต้องไปมึงกินเงินเดือนพวกกูคนไทยเว้ย นะ ผมเห็นแต่คุณทักษิณนะนะที่ข้าพูดแบบนี้ นะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านทักษิณก็บอกว่าถ้าจังหวัดไหนกาไทยรักไทยเนี่ยจะลงไปดูแลก่อน <laughs> ส่วนส่วนจังหวัดไหนถ้าไม่กาไทยรักไทยกูไม่ไปดูแลเว้ย <laughs> ก็เห็นแต่คุณทักษิณนี่แหละพาพูดคำนี้ไม่นึกว่าในยุคนี้จะมีพวกพรรคส้มบอกด้วยนะว่ากูไม่ไปช่วยหรอกพวกหาดใหญ่มันไม่ได้กากู <laughs> นะนี่ก็บ้าเกินนะครับพี่น้องครับ อ่ะ ซึ่งก็ หลังจากนั้นมันก็งองแงงก็เถียงกันไปกันมาแต่ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไรครับประเด็นที่น่าสนใจคือในโซเชียลเขาก็โจมตีหนักเพราะว่าสสทางภาคใต้ของพรรคส้มนะ ปรากฏว่าเรื่องที่มันน่าน่าโกรธนะนะ ปรากฏว่าล่าสุดนี่คุณรอมฎอนปัญจอนะเขาก็น่าจะอยู่ใกล้ๆหาดใหญ่นั่นแหละปรากฏว่ารอมฎอนปัญจอมันก็ประกาศเลยครับว่ามันต้องการเข้ากรุงเทพด่วนใครมีรถขอไปด้วยได้ไหมนะครับมันต้องการไปเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาจะต้องเข้ามาประชุมกันเพื่อจัดการเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ นะครับ นี่คือเรื่องสำคัญที่กรุงเทพก็วุ่นวายไม่แพ้ที่หาดใหญ่เหมือนกัน เพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันก็มีแต่คนปั่นกันไปกันมานะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาส่วนหนึ่งที่ไม่มีใครสนใจว่ามันน้ำจะท่วมหาดใหญ่ไหมเนี่ยก็เพราะว่าข้างในกรุงเทพเนี่ยพวกเพื่อไทยก็ออกมาขู่อยู่นั่นแหละ นะคุณจุลพันธ์ก็ออกมาขู่อยู่นั่นแหละนะบอกว่ายื่นแน่ยังไงก็ตามวันที่สิบสอง ที่จะถึงนี้ พี่น้องครับมันก็จะมีการเปิดสมัยประชุมสภา คุณจุลพันธ์ท่านก็ออกมาขู่เลยว่าไม่ว่ายังไงกูก็ต้องอภิปรายอนุทิน นะ ซึ่งปรากฏว่าคุณอนุทินท่านก็สวนทันทีครับคุณอนุทินแกก็สวนทันทีบอกว่าถ้ามีการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกูยุบสภา เห็นไหมครับพี่น้องครับ กลายเป็นปัญหาว่าก็มาทะเลาะกันหลังจากนั้นพรรคส้มก็ พรรคส้มก็ จะทำยังไงดี นะเพราะว่าถ้าไม่ยื่น ก็จะกลายเป็นไม่ได้แตะต้องอะไรอนุทินนะ พี่น้องครับ พรรคส้มก็ไม่ได้ทำอะไรอนุทินพรรคเพื่อไทยก็ได้แต่แค้น นะ แล้วก็ต้องเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนะเขาก็น่าจะมีไพ่เด็ด นะครับพรรคเพื่อไทยนะเขาน่าจะมีไพ่เด็ดในการอภิปรายท่านอนุทิน นั่นก็คือเรื่องเขากระโดง แล้วก็เรื่อง หัวสว เพราะฉะนั้นน่ะพวกเพื่อไทยเขาจะเล่นงานท่านอนุทินเรื่องนี้ได้ เห็นไหมครับพวกเพื่อไทยเขาก็อยากอภิปรายเพราะฉะนั้นท่านอนุทินเนี่ย ก็ไม่สามารถยอมให้เขาอภิปรายได้เพราะว่าถ้าพวกเพื่อไทยมันมีข้อมูลจะจะ อย่าลืมนะว่า ท่านอนุทินพรรคภูมิใจไทยรอดตายหวุดหวิดเพราะตอนก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่ท่านภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยรักษาการนายกนะพี่น้องครับเขาจัดการเร่งให้ดำเนินการคดี เขากระโดงแล้วนะ แต่ว่ารอดตายหวุดหวิดเพราะอุ๊งอิ๊งโดนปลดก่อนนะภูมิใจไทยก็เลยรอดไปได้ นะ ถึงขั้นมีคนนินทาว่าภูมิใจไทยมาเนี่ยก็ต้องการจัดการเรื่องคดีเขากระโดงให้ตัวเองหลุดนี่แหละ เพราะฉะนั้นนะพวกเพื่อไทยนะมันมีตรงนี้ พี่น้องครับพวกเพื่อไทยนะมันมีหลักฐานชนิดที่ว่า ก่อนหน้านั้นนะถ้าท่านภูมิธรรมไม่ถูกปลดซะก่อนนะ ภูมิใจไทยตายหมู่แน่ นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเพื่อไทยมันก็หมายมั่นปั้นมือประกอบกับความแค้นนะเพราะว่าอนุทินก็ไปนั่งกระทรวงมหาดไทยแทน นะอันนี้ก็ไม่ได้กล่าวหาใครแต่ว่าหลายฝ่ายที่เขาทำงานกันในมหาดไทยเขาก็บอกว่าอย่าลืมนะ นะครับมันมีส้มหล่นอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย นะครับอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาใครนะครับแต่มีคนพูดว่ามันมีส้มหล่นอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย เพราะยายอุ๋งอิงยายอุ๋งอิงมัน มันเอาส้มไปทำหล่นไว้ที่กระทรวงมหาดไทย มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้าน นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ย ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเมื่อก่อนนะแกเอาไปแจกเงินหมื่นแกแจกเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วครับเฟสสามนะแกเตรียมเอาไว้นะแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านที่จะเอาไปแจกเงินหมื่นนะ แต่ปรากฏว่าไม่รู้อีท่าไหนครับ เพื่อไทยเปลี่ยนใจบอกว่าไม่แจกแล้วนะกูจะเอาไปพัฒนา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเอาเข้าไปที่กระทรวงมหาดไทยแล้วก็จะกระจายลงไปทุกอบตทุกเทศบาลทุกอบจ เห็นไหมล่ะ เงินมันก็โอ้โหมหาศาลน่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้าน นะครับอันนี้ก็ ไม่รู้ว่าใครกล่าวไว้นะอย่าได้โทษใครนะผมก็ไม่ได้เป็นคนกล่าวนะผมเอาขี้ปากเข้ามา เขาก็บอกว่ามันก็น่าจะมีการดึงมาถ้าดึงมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้าน หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้าน แต่มาตรฐานมหาไทยนี่ขั้นต่ำมันก็ต้องเอามาสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องครับมันจะขนาดไหนมันก็จะกลายเป็นเงินประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกตั้งสมัยหน้าสบายเลย เห็นไหมล่ะ ก็ไม่รู้ว่าจริงแค่ไหนนะครับแต่พวกเพื่อไทยก็เจ็บใจชิบหายไอ้หากูโยกมาซ่อนไว้ที่มหาไทยสุดท้ายแม่งปลดกูออก <laughs> นะคุณภูมิธรรมถูกปลดออกไปเพราะฉะนั้นท่านอนุทินมาท่านก็ต้องมานั่งมหาไทยเหมือนเดิมนะครับเดินมาอยู่ดีมีคนทำส้มหล่นเว้ยนะ เพราะฉะนั้นนี่พวกเพื่อไทยมันก็ยอมไม่ได้หรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบนะ นะ พวกเพื่อไทยมันก็ยอมไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็ต้องการเปิดอภิปรายสกัดเอาไว้ นะครับถ้าเสือร้ายอนุทินนะครับได้ส้มหล่นที่หล่นเอาไว้แสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านแล้วก็ชิบหายนะครับนะครับ รอบหน้าเนี่ยโอ้โหกูจะเอาทั้งประเทศไทยเลยก็ได้นะถ้ามันมีเงินสักห้าหมื่นล้านนะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นในพวกเพื่อไทยก็คงไม่ยอมมั้งถ้ามันเป็นอย่างที่เขาว่านะผมไม่ได้กล่าวหานะ นะครับพวกเพื่อไทยก็อยากอภิปรายให้ได้ นะแต่คุณอนุทินนี่แกก็มีตัวประกันชั้นยอดนะ คุณอนุทินแกก็บอกว่า ถ้าใครอภิปรายผมนะถ้าใครจะมาอภิปรายไล่กูออกนะ กูจะยุบสภา นี่ไงครับ คุณอนุทินแกจะยุบสภา ซึ่งนั่นก็แปลว่าการแก้รัฐธรรมนูญ ก็จะต้องดีเลย์ไป นะครับ ตอนนี้นะรัฐธรรมนูญนะเขามีแล้ว สามวาระพี่น้องครับ ตอนนี้นะวาระหนึ่งนะเขาผ่านไปแล้วนะครับ โดยที่ไม่มีใครขัดไม่มีใครแย้งไม่มีใครว่าอะไรอย่างที่ผมได้เรียนพี่น้องเอาไว้แล้วครับเขาใช้เนติบริกรโดยตรงนั่นก็คือท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณ นะ ท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณก็เป็นหนึ่งในคณะที่ร่วมร่างรัฐธรรมนูญหกสิบ แต่ไม่ทราบว่าเขาทะเลาะอะไรกันหรือยังไงพี่น้องจำได้ไหมว่าอาจารย์บวรศักดิ์ถอนตัวออกไป แล้วก็ปล่อยให้ทีมของ ของท่านอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์ที่เขาช่วยกันร่างรัฐธรรมนูญหกสิบต่อจนสำเร็จออกมาจนเดี๋ยวนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทราบหรอกว่าท่านอาจารย์บวรศักดิ์ท่านจะมีความแค้นส่วนตัวอะไรกับรัฐธรรมนูญหกสิบไหม นะแต่ว่าคุณอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เอาคุณบวรศักดิ์ขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีข่าวไม่มีอะไรไม่มีอะไรรู้เลยเห็นไหมครับพี่น้องครับพวกเราคนไทยไม่รู้เรื่อง แต่ปรากฏว่าอาจารย์บวรศักดิ์จัดการรัฐธรรมนูญหกสิบเรามาถึงวาระที่สองแล้ว นะครับ นั่นก็แปลว่าน่าจะเป็นไปได้ที่รัฐธรรมนูญหกสิบตายสถานเดียวแน่นอน นะท่านอาจารย์บวรศักดิ์มาเพื่อเพื่อฆ่ามึงโดยตรงอะนะ เพราะฉะนั้นนี่คุณอนุทินแกก็ขู่เลยนะบอกว่าถ้าเพื่อไทยอภิปรายกูน่ะ ยกเลิกแม่งเลยกูยุบสภา ถ้ายุบสภาน่ะอาจารย์บวรศักดิ์ก็ไปต่อไม่ได้มันจะไม่ถึงวาระสามมันก็จะแก้รัฐธรรมนูญหกสิบไม่ได้ พี่น้องครับ อาจารย์บวรศักดิ์ก็ไอหากูสาทำมาถึงนี่สุดท้ายก็ฆ่ามันไม่ตายไอ้อนุทินแม่งเสือก ยุบสภา นะ ทีนี้ก็ต้องมาวัดใจกันว่าเพื่อไทยจะทำยังไง นะถ้าเพื่อไทยไม่อภิปราย ก็จะกลายเป็นว่าเมืองเตหมูเข้าปากหมาน่ะภูมิธรรมอุตส่าห์เตรียมส้มลูกบักใหญ่อะหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันล้านเอาไปซุกไว้ที่มหาไทยนะครับ <laughs> นะครับหักดิบนะครับไอ้พวกเสื้อแดงทั้งหลายไอ้พวกชะเง้อรอคอยอยากได้เงินหมื่นเป็นไงครับเขาไม่ให้นะครับให้ไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมากระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็ไม่ได้นะครับเอามามหาไทยดีกว่าอย่างน้อยก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับเขาเอาไปเขาเอาไปวางไว้ที่มหาไทยผลสุดท้ายกลายเป็นตัวเองก็ไม่ได้กินในหากูสาวส้มไปวางไว้กลายเป็น อยู่กับอนุทิน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอนุทินได้ตรงนี้ไปเนี่ยก็จะกลายเป็นพยัคฆ์ร้ายติดปีก เพื่อไทยจะยิ่งล่มสลายหนักกว่าเก่า เพราะฉะนั้นพวกเพื่อไทยจะยอมได้ไหม แต่ท่านอนุทินแกก็บอกเลยนะว่าถ้าจะมาอภิปรายกูเนี่ยถ้างั้นก็ตายหมู่กูก็ทำละกูก็จะไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญหกสิบ เห็นไหมครับ ตอนนี้พี่น้องก็เลยเห็นว่าพวกพรรคประชาชนพวกพรรคส้มทั้งหลายก็จะกลายเป็นสักหน่อยก็วิ่งไปเพื่อไทยนะครับไอ้เท้งนะครับคุณเท้งก็วิ่งไปหาคุณหนิม คุณหนิมจุลพันธ์ นะครับ คุณหนิมจุลพันธ์ก็หัวหน้าคนใหม่ของเพื่อไทยนะครับคุณเท้งก็รีบไปหาหนิมจุลพันธ์แล้วก็บอกโอ้ยท่านจุลพันธ์ใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าอภิปรายให้มันแก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จก่อนเห็นไหมครับ แล้วเท้งก็รีบมาหาอนุทินแล้วก็บอกว่าอย่ายุบสภานะผมจะช่วยมือยกมือท่าน เห็นไหมครับตอนนี้เขาเลยไม่มีใครสนใจกันนะครับ เห็นไหมครับมันถึงได้เกิดเหตุการณ์ว่าคนอย่างนายรอมฎอนปันจอพวกสสพรรคส้มทั้งหลายที่ปักใต้นะครับนะครับถึงไม่มีใครไปช่วยเหลืออะไรที่นั่นเพราะอะไรครับเพราะมันมีเรื่องสำคัญกว่าที่จะไปช่วยคนหาดใหญ่ คืออะไรครับคือเขาต้องมารวมกันจัดการให้แก้รัฐธรรมนูญหกสิบให้ได้ เห็นไหมครับไอ้รอมฎอนปันจอเนี่ยมึงแค่แวะเข้าไปดูคนหาดใหญ่หน่อยก็ไม่ได้หากูต้องรีบไปเดี๋ยวทำลายหกรัฐธรรมนูญหกสิบไม่สำเร็จ <laughs> นะครับตอนนี้เขาก็เลยไล่กันไปหาทางทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบให้ได้ พี่น้องคนไทยครับ เพราะฉะนั้นนี่สิ่งที่เราจะต้องรู้กันนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องประชาชนครับนะครับ มันอาจจะฟังดูเศร้าแต่เราจำเป็นต้องพูดก็คือ พี่น้องของเราที่หาดใหญ่นะ เขาจะเป็นจะตายหรืออะไรนะ มันไม่มีนักการเมืองคนไหนสนใจหรอกครับพี่น้องครับ นะแทบจะพูดได้ว่าคุณอนุทินแกก็ลงไปนะครับตามมาตรฐานนักการเมืองไทยลงไปก็ผัดข้าวผัดทันทีนะครับหลังจากนั้นท่านก็ขึ้นรถไปแล้วก็เอาข้าวกล่องไปแจกแจกแจกถ่ายรูปได้ก็กลับ นะ พวกสสทั้งหลายเนี่ยที่พากันไปตรงนั้นก็ลงไปแล้วก็ถ่ายรูปนะครับบางท่านนี่ถึงขั้นแบบนั่งเรือไปจะไปช่วยแต่ว่าโอ้โหเสื้อแม่งกรีบโง่เลยยังผูกเนคไทอยู่เลยยังใส่กางเกงสแล็กอยู่เลยนะนะครับเสื้อแจ็คเก็ตพักสีขาวเนี่ยโอ้โหเรียบกริบ <laughs> นะครับมันก็ดูแล้วก็โอ้ยถ้าจะทำก็ทำให้มันคือนะนะถ้าจะลงไปช่วยก็ มันไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นะนะเห็นไหมครับมันก็มีภาพหลุดออกมาก็สรุปว่าพวกนักการเมืองทั้งหลายนะถ้าไม่ไปก็จะถูกด่า ก็ประชาชนก็จะว่าไม่สนใจนะ ก็ต้องไปแต่มันไปก็คือมันไม่ได้ไปด้วยหัวใจมันไม่ได้ไปเพราะว่าอยากช่วยมันไม่ได้ไปเพราะว่า ไปจะไปให้ความช่วยเหลืออะไรครับมันก็ไปสร้างภาพกันเท่านั้นแหละครับมันถึงมีข่าวออกมาว่าประชาชนเขาออกมาด่านะที่หาดใหญ่นะพวกมึงมาทำไมวะแห่รถกันไปแล้วก็นะครับเห็นไหมครับไอ้สสส้มคนนึงก็เดินไปนะครับมีลูกน้องสองคนเดินตามก้น นะครับเข็นน้ำไปสามแพ็ค นะมีลูกน้องเข็นน้ำไปสามแพ็ค นะครับลูกน้องคนหนึ่งก็ยืนลูกน้องสองคนประกบซ้ายขวามีลูกน้องอีกคนหนึ่งเข็นรถเข็นไปใส่น้ำไปสามแพ็ค นะครับน่าจะประมาณหกสิบขวดแต่ตากล้องนี่แม่งเป็นสิบ <laughs> นะครับทั้งถ่ายภาพนิ่งทั้งถ่ายวิดีโอทั้งไลฟ์สด YouTube TikTok โอ้โห นะพากันเดินไปจนคนหาดใหญ่เขาทนเขาด่าเอานะครับแบบมึงจะมาทำไมถ้าจะมาแค่มาสร้างภาพอะไรพวกนี้ไม่ต้องมาแถมเอาเขาเนี่ย ไปเป็น background เอาเขาไปเป็น prop ให้ ในการสร้างภาพนะนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ พวกนักการเมืองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะนะครับพวกเราคนไทยก็ตระหนักไว้ซะนะครับว่าไม่ว่าใครจะมีภาพออกมาแบบไหนก็ช่างนั่นแหละคือพันลงไปมันลงไปช่วยกันสร้างภาพ นะ เพราะฉะนั้นนะคนที่ช่วยพี่น้องที่หาดใหญ่นะได้แก่ใครก็ได้แก่กันจอมพลังได้แก่บุ๋มปนัดดาแล้วก็ได้แก่ครัวพระราชทานเท่านั้นนะครับกับพวกทหาร ผลสุดท้ายก็มีแต่ทหารอยู่ดีก็มีแต่ทหารเกณฑ์นั่นแหละเขาก็พากันเข้าไปทั้งทหารบกทั้งทหารเรือทั้งอะไรเขาก็ไปช่วยกันอยู่ดี นะครับ ส่วนพวกนักการเมืองพวกนี้ก็มีแต่ไปทำคอนเทนต์ถ่ายรูปต่างๆนานาก็พากันกลับเท่านั้น นะ พวกเราให้เข้าใจไว้ซะ แล้วที่เขาพากันกลับมาเนี่ยเขาจะหาทางแก้รัฐธรรมนูญหกสิบ พี่น้องครับ ซึ่งเรื่องนี้มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องพูดกันนะ ว่ามันอะไรนักหนาวะนะหน้าสิวหน้าขวานขนาดนี้ทำไมมีแต่คนสนใจที่จะทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบ พี่น้องครับ ผมขออนุญาต เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับมันอาจจะผิดก็ได้แต่พี่น้องฟังไว้ก็ไม่เสียหายครับพี่น้องครับผมต้องขอเรียนนะครับนะจนถึงเดี๋ยวนี้ เรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยพี่น้องครับจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย พี่น้องทราบไหมว่ายังไม่มีนักการเมืองไทยคนไหน อธิบายพวกเราได้ พูดให้เห็นได้จะจะว่ารัฐธรรมนูญหกสิบมันไม่ดียังไง ข้อไหน ไล่มาเป็นข้อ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  พี่น้องครับผมต้องการให้พวกเราคนไทยได้ตระหนักเอาไว้นะครับ นะครับ ผมก็ไม่ได้มองว่ารัฐธรรมนูญมันจะ perfect แล้วแก้ไขไม่ได้นะพี่น้องครับ พี่น้องทุกท่านครับ แต่ผมคิดว่ามันสำคัญที่จะต้องแก้ให้ได้ถึงขั้น มาเป็น agenda ของประเทศไทยถึงขั้นมีคนที่ปากใต้ น้ำท่วมตายมึงยังไม่สนใจเลยเหรอวะมึงจะแก้มันให้ได้เลยเหรอวะ ถึงขั้นคุณอนุทินเนี่ยเอารัฐธรรมนูญมาเป็นเดิมพันกับพรรคเพื่อไทย นะมึงอภิปรายเมื่อไหร่ยกเลิกรัฐธรรมนูญ เห็นไหมครับ ความรู้สึกผมนะนะพี่น้องครับเพราะว่าจนเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีนักการเมืองคนไหนบอกได้ว่ารัฐธรรมนูญหกสิบมันไม่ดีตรงไหน ที่เขาพูดกันมาไม่ว่าจะเป็นพรรคส้มพรรคแดงพรรคน้ำเงินพรรคอะไรที่พากันพูดว่าต้องการแก้รัฐธรรมนูญน่ะเขาพูดว่ามันมันไม่ดีเรื่องเดียว คือมันสร้างขึ้นมาในสมัยพลเอกประยุทธ์ เท่านั้นนั่นคือความผิดของรัฐธรรมนูญหกสิบ มันไม่ยึดโยงกับประชาชนเขาบอกว่ามันสร้างขึ้นมาในยุคของเผด็จการท่านพลเอกประยุทธ์ นะครับ นอกนั้นเขาไม่ได้บอกนะว่ามันไม่ดีตรงไหนมันเลวยังไงข้อไหนที่มันไม่ดีเขาไม่มีคนไหนพูดได้ไม่มีนักการเมืองไทยในปัจจุบันนี้คนไหนบอกได้ว่ามันไม่ดีตรงไหน เห็นไหมครับ แต่เขาน่ะต้องการแก้เพราะว่ามันมันผ่านสร้างขึ้นมาโดยพลเอกประยุทธ์ นะเขาบอกว่ามันไม่ยึดโยงกับประชาชน ซึ่งผมต้องขออธิบายให้พี่น้องพวกเราทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่า เขาก็ร่างขึ้นมาเขาก็มีสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับพอร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเขาก็ทำประชามติพี่น้องครับมันมีคนมาทำประชามติจริงๆพี่น้องครับสิบหกล้านคนน่ะลงประชามติให้ผ่าน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันจะมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับประชาชนได้ยังไง นะ มันเกี่ยวกับประชาชนครับ เห็นไหมครับมันร่างขึ้นมามันผ่านมือประชาชนเราก็ได้ไปทำประชามติกันทุกคน นะที่สำคัญกว่านั้นคือนักการเมืองไม่มีคนไหนบอกได้ว่ามันไม่ดียังไง นะครับพวกเราคนไทยเนี่ยพี่น้องประชาชนของพวกเราเนี่ยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยผมถามหน่อยครับ รัฐธรรมนูญหกสิบใช้มาจนเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปีหกสองมาจนเดี๋ยวนี้หกแปดแล้ว นะครับ ผมถามหน่อยครับว่าพวกเราพี่น้องพวกเราคนไทยเนี่ยมีคนไหนได้รับอันตรายจากรัฐธรรมนูญหกสิบไหม นะครับมีพวกเราคนไหนเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบไหม มีพี่น้องของเราที่หาดใหญ่ท่านไหนได้รับอันตรายได้รับความเดือดร้อนจากรัฐธรรมนูญหกสิบหรือเปล่า คราวก่อนก็น้ำท่วมภาคเหนือเนี่ยมันมีพี่น้องภาคเหนือคนไหนได้รับอันตรายจากรัฐธรรมนูญหกสิบไหม คำตอบคือไม่มี พวกเราไม่มีคนไหนได้รับอันตรายจากรัฐธรรมนูญหกสิบเลยนะ คนที่ได้รับอันตรายจากรัฐธรรมนูญหกสิบน่ะมีแต่นักการเมืองเท่านั้น พี่น้องครับ มีแต่นักการเมืองเท่านั้นที่พากันเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบ เพราะอะไร เพราะชื่อมันก็บอกเอาไว้แล้วครับว่ามันคือรัฐธรรมนูญปราบโกง พี่น้องครับ มันคือรัฐธรรมนูญปราบโกงแล้ววิธีปราบโกงแบบรัฐธรรมนูญหกสิบน่ะมันร้าย อาจารย์มีชัยรัชฤชพันธ์น่ะท่านร้าย พี่น้องเห็นไหมครับ รัฐธรรมนูญหกสิบเขาตั้งใจเอาไว้แล้วครับว่าจะต้องไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีก นะเพราะฉะนั้นการที่พรรคส้มพรรคแดงทั้งหลายมาปั่นหัวคนไทยบอกว่า ป้องกันการรัฐประหารต่อต้านการรัฐประหารจะบอกให้ครับมันจะไม่มีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกแล้ว ตราบใดที่ยังมีรัฐธรรมนูญหกสิบมันจะไม่มีการรัฐประหาร นะครับ ผมบอกพี่น้องคนไทยไว้เลยครับตราบใดที่ยังไม่มีใครไปทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบนะจะไม่มีทหารคนไหนออกมารัฐประหารได้ เพราะอะไร เพราะมันมีกลไกป้องกันตัวเอง นะไอ้พวกนักการเมืองทั้งหลายพวกมึงอย่ามาหลอกพวกกูคนไทยไอ้ห่า จะบอกให้ครับ ทหารนะเขารัฐประหารพวกมึงไปยกหนึ่งแล้วพวกมึงรู้ตัวไหมพี่น้องครับ ทหารของเรานะ่ะเขารัฐประหาร รัฐบาลพรรคเพื่อไทยไปยกหนึ่งแล้วพี่น้องทราบไหม โดยที่ไม่ต้องทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบ ไม่ต้องทำลาย รัฐธรรมนูญไทย ไม่ต้องทำให้เกิดการรัฐประหารให้มันเสียหายระบบเศรษฐกิจพี่น้องครับ ผมต้องเรียนนะฮะถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับก่อนๆที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น สี่สิบ หรืออะไรที่พวกพรรคส้มอยากได้นะ ถ้านักการเมืองคอร์รัปชันเมื่อไหร่ ถ้ามีการโกงกินบีบคั้นประเทศไทยให้เข้าตราจนเมื่อไหร่ นะทหารก็จะออกมา ก็จะเกิดการรัฐประหาร มันก็จะทำลายประเทศประเทศก็จะถอยหลังลงไป เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญหกสิบนะเขาสร้างช่องทางใหม่เอาไว้นะต่อให้นักการเมืองทำร้ายประเทศไทยแค่ไหนมันก็ไม่จำเป็นต้องทำลายประเทศไทยด้วย รัฐธรรมนูญหกสิบเขาถือหลักการว่าจะฆ่าหนูตัวเดียวไม่มีความจำเป็นต้องเผาบ้าน เพราะฉะนั้น เมื่อรัฐบาลเพื่อไทยเออาอะไรมึงก็ต้องการเปิดด่านเออาอะไรมึงก็ส่งข่าวให้เขมรเออาอะไรมึงเข้าข้างกัมพูชาแล้วมาสกัดกองทัพไทย พวกมึงก็เลยโดนปฏิวัติชุดเล็กเข้าไปเป็นไงครับ หัวหน้าคณะปฏิวัติชุดเล็กที่ปฏิวัติยายอุ๋งอิงไปน่ะ คือ พลโทบุญสินพาดกลาง นะ แม่ทัพบุญสินนะท่านรัฐประหารย่อมย่อมพวกเพื่อไทยเป็นหนึ่งดอกแล้ว คืออะไรครับคือเขาประกาศกฎอัยการศึก พี่น้องครับ ประกาศกฎอัยการศึกเห็นไหมเขาทำรัฐประหารที่อุบล ศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์สี่จังหวัดนั้นนะโดนรัฐประหารไปแล้ว เห็นไหมครับเขาไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องทำร้ายประเทศไทยถ้าจะฆ่าหนูตัวหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องเผาบ้านเพราะฉะนั้นถ้าหนูมันไปวุ่นวายหาเรื่องช่วยฮุนเซนหาเรื่องช่วยอังเคิลมันหาเรื่องบังคับให้เปิดด่านหาเรื่องเข้าข้างกัมพูชากูจะยึดอำนาจมึงซะ และไม่จำเป็นต้องยึดทั้งประเทศไทยกูก็ไปยึดที่อุบลนั่นแหละนะมึงวนมาวนอยากให้เปิดด่านอุบลใช่ไหมกูก็ยึดอำนาจอุบลซะกูยึดมึงมาวนใส่ศรีสะเกษกูก็ยึดอำนาจศรีสะเกษมึงซะ เห็นไหมล่ะถ้ามึงมาวนใส่บุรีรัมย์กูก็ยึดบุรีรัมย์ด้วย แต่ประเทศไทยส่วนอื่นไม่จำเป็นต้องทำลายไม่ต้องทำอะไรไปกระทบระบบเศรษฐกิจพี่น้องครับเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่รัฐธรรมนูญหกสิบสร้างช่องทางให้ประเทศไทยสามารถไปต่อได้โดยที่ไม่ต้องทำลายบ้านตัวเอง นะ ถามว่าพวกนักการเมืองทั้งหลายพวกมึงพากันกลัวรัฐประหารมากมายนะแล้วมึงจะมาทำลายหกสิบทำไม บุญหัวพวกมึงแค่ไหนแล้ว นะถ้าพลเอกพนาถ้าอุ๊งอิ๊งมันไปบีบเขาต่อถ้าภูมิธรรมไปหาทางกดดันต้องการเปิดด่านช่วยฮุนเซนนั้นน่ะถ้ามันไม่มีรัฐธรรมนูญหกสิบนะผมจะบอกให้ครับพลเอกพนาจะรัฐประหารพวกมึง จะยึดทั้งประเทศไทยประเทศเราก็ถอยหลังลงไปก็ชิบหายเหมือนเดิมสิวะ ไอ้ห่าเพราะฉะนั้นพวกมึงเป็นบ้าอะไรจะมาทำลายหกสิบทำไม เห็นไหมหรือว่าอะไรหรือว่าพวกมึงยอมไม่ได้แม้แต่ถูกพี่บุญสินยึดอำนาจไปที่อุบลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์พวกมึงทนไม่ไหว ใช่ไหมพวกมึงยอมไม่ได้พวกมึงยอมที่จะให้ประเทศไทยถูกทำลายถูกปฏิวัติทั้งประเทศไปเลย แต่พวกมึงยอมไม่ได้ที่จะให้ทหารเขายึดอำนาจพวกมึงที่อุบลบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ เห็นไหมครับ ถ้าทหารรัฐประหารทั้งประเทศไทยพวกมึงก็จะออกมาเป็นนักประชาธิปไตยพวกส้มทั้งหลายพวกมึงก็จะมาด่าอีก นะพวกเราคนไทยแม่งก็บ้าประชาธิปไตยก็จะมาตายเพื่อมันอีกไอ้ณัฐวุฒิก็จะมาเฉิดฉายกลายเป็นวีรบุรุษเสื้อแดงก็จะพาพวกเราไปประท้วงใหม่ ไอ้พิธาก็จะกลับมาไอ้ธนาธรก็จะมาปั่นหัวเด็กของเราไปชูสามนิ้วใหม่ ประเทศไทยก็ถอยหลังลงไปชิบหายเหมือนเดิม พวกมึงต้องการแบบนี้ใช่ไหมถึงต้องการทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบน่ะ ในเมื่อรัฐธรรมนูญหกสิบมันเปิดช่องเอาไว้ว่าถ้าจะฆ่าหนูไม่จำเป็นต้องเผาบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าอุ๋งอิงมึงจะมาคอร์รัปชันประเทศกูนะกูจะจัดการมึงมึงคอร์รัปชันตรงไหนกูจะไปยึดมึงตรงนั้นแหละ นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องคนไทยถามใจตัวเองให้ดีนะครับว่าพวกเรา พี่น้องคนไทยคนไหนเดือดร้อนเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบไหม หรือคนที่โดนยึดอำนาจไปเนี่ยที่อุบล นะครับศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยสี่จังหวัดนั้นน่ะโดนเข้าไปนะครับเขาโดนกฎอัยการศึกเนี่ย ผมถามว่า พี่น้องคนอุบลเนี่ย มีท่านไหนเดือดร้อนไหม <laughs> นะครับ พี่น้องที่ศรีสะเกษมีท่านไหนเดือดร้อนเพราะว่าก่อนหน้านั้นท่านอยู่ใต้อำนาจของพลโทบุญสินไหม นะครับ มีคนบุรีรัมย์คนไหนเดือดร้อนไหมที่ทหารใหญ่แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินขึ้นมาปกครอง หืมจังหวัดแถวนั้นน่ะผมไม่เห็นว่ามันจะมีใครเดือดร้อนผมเห็นแต่พี่บุญสินเดินสายไปโรงเรียนไหนก็มีแต่เด็กๆลูกหลานดีใจพากันมาต้อนรับทั้งครูอาจารย์ทั้งคุณหมอคุณพยาบาลเขาก็มารักกันดี ไม่เห็นมีคนไหนเดือดร้อนจากการถูกพี่บุญสินรัฐประหารเลย <laughs> นะ พวกที่เดือดร้อนมันมีแต่พวกนักการเมืองพวกมึงโผล่ไปไม่ได้ไปวุ่นวายอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ได้แต่ตาปริบๆดูพี่บุญสินปิดด่านได้แต่พากันปริบๆทีนี้ฮุนเซนมันก็มาขู่พวกมึงไง เห็นไหมล่ะฮุนเซนมันก็บอกไอ้พวกนักการเมืองไทยพวกมึงไปเปิดด่านเร็วๆไม่งั้นกูแฉนะมึงเห็นไหมขนาดนายกรัฐมนตรีมึงนี่โดนกูแฉเข้าไปทีเดียวนายกกระเด็นเพราะฉะนั้นไอ้พวกลูกกระจอกสสรัฐมนตรีทั้งหลายน่ะอย่าให้กูแฉพวกมึงรีบไปจัดการให้ทหารมันเปิดด่าน ยังไงครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ต่อไปนะพี่น้องครับตราบใดที่พวกนักการเมืองพวกนี้ยังทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบของเราไม่ได้ จะบอกเอาไว้ครับถ้าพวกมึงไปกวนตีนอีกถ้าพวกมึงยังไม่เลิกมากวนตีนอีกนะเขาก็จะประกาศกฎอัยการศึกที่กรุงเทพและปริมณฑล นะเขาจะไม่มาประกาศกฎอัยการศึกอะไรอยู่ขอนแก่นบ้านกูหรอกพวกกูไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นน่ะถ้าพวกมึงยังไปกวนตีนเขาต่อนะเขาจะประกาศกฎอัยการศึกกรุงเทพไม่มีความจำเป็นต้องประกาศทั้งประเทศ ประกาศเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลน่ะกระทรวงทบวงกรมมันอยู่ในนั้นน่ะยึดมันเลย ไอ้พวกรัฐมนตรีทั้งหลายนะไปลากคอมันมาขังไว้อยู่ราบสิบเอ็ดนะ นะกระทรวงของพวกมึงทั้งหลายนะกูจะไปยึด เห็นไหมมันไม่มีความจำเป็นอะไรที่กูจะต้องไปยึดอำนาจที่เชียงใหม่กูจะไปยึดอำนาจทำไมที่ สงขลา มันมีความจำเป็น นะยึดเอาแต่พวกมึงนั่นแหละกระทรวงทบวงกรมมันก็อยู่ในกรุงเทพทั้งนั้นแหละ นะครับ เพราะฉะนั้นแหละนี่ใช่ไหมคือเหตุผลสำคัญที่พวกท่านถึงจะเป็นจะตายจะต้องทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบให้ได้